เสน่ห์นางหงส์ตอนที่สาม คุณตมิสา ชายหนุ่มเขย่าร่างบางเบาๆ เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้แตะเนื้อต้องตัวเธอ หัวใจของเขาเต้นแรงถี่ระรัวด้วยความตื่นเต้น อดไม่ไหวที่จะหย่อนกายลงเคียงข้าง ใบหน้าหวานล้ำหลับตาพริ้มไม่รู้เรื่องรู้ราวที่เกิดขึ้น ริมฝีปากของพลเมืองดีอย่างเขาจึงคลี่ยิ้มน้อยๆ คุณจะรวบรวมความสวยมาไว้กับตัวคนเดียวเลยเหรอ ตมิสา เขาพึมพำปัดปอยผมที่ปลิวมาปิดหน้าเธอออกไปด้านหนึ่ง แล้วนั่งมองอยู่อย่างนั้น ครู่ใหญ่ชายหนุ่มผุดลุกขึ้นยืน เพราะกลัวตัวเองจะเผลอพลั้งแตะเนื้อต้องตัวเธอมากไปกว่านี้ เขาหลับตาลงเพื่อระงับความรู้สึกบางอย่าง แล้วจึงใช้โทรศัพท์มือถือของเธอ โทรหาปิ่นอนงค์ ฝ่ายนั้นแม้จะยุ่งยากใจที่จะต้องเอาตัวเข้ามาข้องเกี่ยวกับแฟนเก่าของคนรัก แต่เมื่อคณาธิปขอร้องจึงต้องมา จะให้เราทำไง เธอถามขึ้นเมื่อมองสภาพหงไร้ปีกไม่มีเรี่ยวแรงช่วยเหลือตัวเองของอดีตคนรักของเขมทัศน์ ช่วยพาเขาไปพักที่ห้องนงได้ไหม ให้นอนในนี้คงไม่ดี ทำไมไม่ปลุกอ่ะ หญิงสาวปลายตามองตมิสาที่นอนเหยียดยาวอยู่บนที่นอน แล้วลงมือปลุกแต่คนได้ยานอนหลับไปพร้อมเหล้าไม่ยอมตื่น ปลุกแล้วแต่เขาไม่ตื่น คงโดนยานอนหลับ ปิ่นอนงถอนหายใจเมื่อเห็นสายตาวิงวอนของคนเป็นเพื่อนจึงย้อนถาม ชอบเขาหรือไง เออ ยากหน่อยนะทิพย์ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่คิดว่าตัวเองอยู่ชนชั้นเดียวกับเราหรอก ตัวเขาอยู่สูงเสียดฟ้า ในขณะที่คนอื่นๆต่ำเตี้ยเรียดิน ปิ่นอนงเหยียดริมฝีปาก ปลายตามองร่างสวยในชุดดำรัดรูป ทว่าออกแบบเก๋ไก๋ นง คณาธิปเรียกซ้ำเมื่อเห็นเพื่อนสาวยังตกอยู่ในภวังค์ทำให้นักศึกษาสาวรู้สึกตัว หันมามองร่างที่ยังไม่รู้สึกรู้สม เห็นแก่ทิพย์หรอกนะ ขอบใจนะนง ชายหนุ่มเปิดรอยยิ้มกว้าง ปิ่นอนงจึงสั่งให้เขาอุ้มร่างอ่อนระทวยนั้นไปขึ้นรถ ชายหนุ่มมองตามรถสีดำของปิ่นอนงไปจนลับตา กลิ่นน้ำหอมราคาแพงจากตัวตมิสายังจุงอยู่ที่จมูก หากไม่มีเหตุการณ์นี้ เขาก็คงไม่มีโอกาสได้สัมผัสเธออย่างชิดใกล้อย่างวันนี้ หัวใจของเขาคลอนแคลน แกว่งไหวเหมือนถูกใครสักคน ผลักไปจนสุดโต่งแล้วปล่อยให้มันกระเด้งกระดอนกลับไปกลับมาและหาทางหยุดไม่เจอ คิดมาถึงตรงนี้เจ้าของไร่พระจันทร์ก็ถอนหายใจออกมายาวเหยียด ปัดความคิดที่ข้องเกี่ยวกับแม่นางแบบสาวสังคมชั้นสูงออกไปจากสมอง ให้ตายอย่างไรเขากับเธอก็คงไม่ได้มาเกี่ยวข้องสมาคมกันอีก คณาธิปหันหลังให้คนงานแล้วเดินไปตรวจงานด้านอื่นต่อ ตอนนี้เขากำลังเร่งให้คนงานเตรียมแปลงสำหรับปลูกกาแฟพันธุ์ใหม่อาราบิก้า เพราะรสชาติดีกลิ่นหอมกว่ากาแฟทั่วไป นายครับ ต้นกล้าที่นายให้ลงคราวก่อนมันมีใบจริงพอสมควรแล้ว นายจะให้เอาลงแปลงเลยไหมครับ ลุงเหมยหัวหน้าคนงานที่ถือเป็นมือขวาของเขารายงานขึ้น ที่จริงลุงเหมยเดินเข้ามานานแล้ว ทว่าเห็นคนเป็นเจ้านายยังยืนเหม่ออยู่จึงไม่กล้าเข้าไปถาม เดี๋ยวผมไปดูเอง ครับนาย ลุงเหมยพยักหน้ารับแล้วเดินออกไปพร้อมกับชายหนุ่ม แม้จะอายุน้อยยังหนุ่มแน่น ทว่านายของเขาเป็นที่เคารพยำเกรงของคนงานทุกคน เขาเองเริ่มทำงานกับคณาธิปมาตั้งแต่ไร่พระจันทร์ยังไม่เป็นรูปร่าง มีที่ดินเปล่าๆอยู่เจ็ดสิบไร่ของพ่อแม่บุญธรรมกับไร่บ๊วยสามสิบไร่ ทว่าในเวลาไม่กี่ปี เขาก็ขยับขยายจนมีที่ดินในครอบครองหลายร้อยไร่ มีคนงานที่อยู่ในการปกครองเป็นร้อยชีวิต ชายหนุ่มมองต้นกาแฟต้นเล็กที่มีใบจริงขึ้นมาราวหกแปดคู่ สีเขียวสดชูช่อรับแสงตะวัน แต่ละต้นพร้อมสำหรับการลงหลุมปลูก เขาพยักหน้าอย่างพอใจ งั้นให้คนงานเตรียมหลุมปลูกได้เลยนะครับ ขนาดหลุมให้ลึกราวๆห้าสิบคูณห้าสิบ แล้วก็ สองคูณสองเมตร ชายหนุ่มสั่งการ ลุงเหมยรับคำ สมองจดจำคำสั่งอย่างรวดเร็ว ก้นหลุมแล้วครับนาย คราวนี้นายจะให้เพิ่มอะไรอีกหรือเปล่า คราวก่อนผลผลิตออกมาใช้ได้เลยนะครับ เอาปุ๋ยคอกเพิ่มลงไปให้เป็นห้ากิโลแล้วก็หินฟอสเฟตหลุมละร้อยกรัม ครับนาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้คนงานมาลงแต่เช้า ดีครับ อาราบิก้ามันไม่ชอบแดดเท่าไหร่ นี่ผมว่าจะไปดูไร่บ๊วยสักหน่อย คราวหน้าจะให้เอากาแฟไปลงใกล้ๆ จะได้อาศัยร่มมัน บ๊วยกำลังออกดอกครับนาย อีกไม่นานก็เก็บผลผลิตได้แล้ว นี่เห็นในพวกคนครัวบอกว่าคุณสาจะแปรรูปทำบ๊วยสามรส ก็ดีนะ ช่วงนี้บ๊วยมันราคาตก ทำแปรรูปออกมาบ้างก็จะได้ราคา แล้วนี่ยายสาเขาอยู่ที่ครัวหรือเปล่า ไม่เห็นหน้าตั้งแต่เช้า เขาเอ่ยถามถึงสาธิตา ลูกสาวของพ่อแม่บุญธรรม ที่ฝากฝังให้เขาช่วยดูแลก่อนที่ท่านทั้งสองจะเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน ในเวลาไล่เลี่ยกัน ผมเห็นเดินเข้าไปทางไร่สตรอเบอรี่ตั้งแต่เช้าแล้วครับ คงจะไปคัดพวกเกรดดีๆมาทำแยม อืม คณาธิปพยักหน้ารับ แล้วเดินออกไปยังทิศทางของไร่สตรอเบอรี่ ผ่านคนงานหลายคนที่เริ่มพักกินข้าว แล้วจึงทยอยไปยังโรงอาหาร หลายคนเรียกเขาให้ไปกินข้าวด้วยกันอย่างสนิทสนมคุ้นเคย เพราะชายหนุ่มไม่เคยถือตัวว่าตัวเองเป็นนาย แถมยังมีน้ำใจเห็นคนงานทุกคนเหมือนญาติพี่น้อง ด้วยเหตุนี้ชายหนุ่มจึงได้รับทั้งความรักและความซื่อสัตย์จากคนงานทุกคนมาโดยตลอด สา คณาธิปส่งเสียงร้องเรียกทำให้เจ้าของชื่อหันมามอง พลางส่งยิ้มหวานและเดินมาหา ในมือถือสตรอเบอรี่ลูกโตสีแดงแจ๊ดมาด้วย มาถึงก็ยื่นส่งให้ สตรอเบอรี่ของพี่ทิพย์หวานหวานนะคะ เอาไปทำแยมคงอร่อยมาก สาว่าจะทำผสมกับส้มค่ะ รวมรส สาธิตารายงานเจ้ยแจ้ว ก็ดีนะ แปลกดีชักอยากชิม รับรองเลยค่ะว่าพี่ทิพย์จะต้องได้ชิมเป็นคนแรก หญิงสาวทอดสายตามองเขาด้วยสายตาหวานเชื่อม นับตั้งแต่เริ่มรู้จักว่าการรักผู้ชายเป็นอย่างไร หัวใจสี่ห้องของเธอก็เปิดอ้ารับเขาเข้ามาเต็มที่ จนไม่หลงเหลือให้ใครได้แทรกผ่าน พ่อกับแม่คิดถูกที่ยกเธอกับไร่ให้คณาธิปดูแล เพราะตั้งแต่เกิดมา เธอยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนดีและเป็นสุภาพบุรุษเท่าเขามาก่อน ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน หลังเรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณาธิปก็ทำงานที่โรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ในกรุงเทพ งานกำลังเข้าที่เข้าทางและไปได้ดี ทว่าในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลปีใหม่ แม่เขาป่วยเป็นมะเร็ง ทำให้ชายหนุ่มตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อจะได้มีเวลาดูแลแม่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตท่าน แม่เขารู้จักกับพยอม แม่ของสาธิตาที่พอรู้ข่าวก็มาเยี่ยม เมื่อเห็นชายหนุ่มก็รู้สึกถูกชะตาเป็นอย่างมาก หลังแม่เขาตายจึงได้ชักชวนให้มาช่วยงานในไร่ ชายหนุ่มเองพอได้ลองทำก็ชักติดใจ ไม่อยากกลับไปเผชิญ แสงสีเสียงและความเห็นแก่ตัวของคนเมืองอีก หลังทำงานในไร่ไม่นานทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง เขาใช้ที่ดินเปล่า สามสิบ ไร่ ที่สองสามีภรรยายกให้ทำให้เกิดประโยชน์ เริ่มจากพืชระยะสั้นอย่างข้าวโพด ผัก จนมาเป็นพืชระยะยาวขึ้น พ่อของสาธิตาเห็นความเป็นไปได้ จึงกู้เงินมาให้คณาธิปบริหารจัดการ แล้วมันก็มีผลกำไร จนในที่สุดเขาก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง จึงขอซื้อที่ดิน สามสิบ ไร่นั้น แม้ว่าทั้งคู่จะออกปากยกให้ฟรีๆก็ตาม ใช้เวลาไม่นานด้วยความขยันบวกกับการคิดอะไรไม่เหมือนใคร มูมานะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ขยันพัฒนาไร่จนไม่นานก็ขยับขยายไร่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ สองสามีภรรยาอายุมากแล้ว และมีลูกสาวคนเดียวคือสาธิตาที่คงปล่อยให้รับผิดชอบไร่ในส่วนของตัวเองไม่ไหว จึงได้ฝากฝังให้ช่วยดูแล รวมทั้งลูกสาวคนเดียวด้วย ไม่นานหลังจากนั้นพ่อแม่ของสาธิตาก็จากไป และคณาธิปเองก็ทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดีให้สาธิตาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง เห็นลุงเหมยบอกว่ามาคลุกอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้า ยังเลยค่ะ แหม พอพี่ทิพย์ทักก็ชักรู้สึกหิวแล้วสิคะ มัวแต่เพลินจนลืมเวลา หญิงสาวยิ้มหวาน สาธิตาอายุน้อยกว่าคณาธิปหลายปี ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ คณะคหกรรม จึงมีฝีมือในการแปรรูปผลผลิตจากในไร่ให้เปลี่ยนเป็นเงินตรา งั้นก็ไปด้วยกัน เขาตวัดลำแขนโอบไหล่คนตัวเล็กกว่า แล้วรั้งให้ออกเดินแบบไม่คิดอะไร นอกจากเห็นเป็นน้องสาว แต่ทว่าคนถูกโอบหัวใจเต้นแรงอบอุ่นท่วมท้นหัวใจ คนงานหลายคนมองตามด้วยสายตาชื่นชมกับความเหมาะสมของคนทั้งคู่ สมกันดีนะแก นั่นสิ อย่างกับกิ่งทองใบหยก คุณสาก็ทั้งสวยทั้งหวาน เหมือนสตรอเบอรี่ในไร่นี้ ส่วนนายก็หล่อ เข้มเหมือนกาแฟอาราบิก้า คนช่างเปรียบบอกขึ้น อีกคนคิดภาพตามแล้วยกนิ้ว เข้าท่าว่ะ คงอร่อยดีพิลึก แล้วลูกออกมาจะเป็นอะไรวะ ลูกเหรอ กาแฟผสมสตรอเบอรี่ รสชาติก็คงหวานหวานขมขมปะแล่มละมั้ง เออเออ จะอะไรก็ช่างเถอะ คู่นี้ยังไงก็ไม่แคล้วกันแน่ๆ เตรียมตัวเตรียมใจจัดงานได้เลยพวกเรา เอาเฮ้ย คุยกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บไม่ทันเย็นนี้ได้โดนนายด่าเปิง ใครคนหนึ่งเคาะกระติกน้ำตะโกนเรียก กลุ่มช่างเมาให้สลายตัวเสียที ปฏิพัฒน์ยิ้มร่าเมื่อได้รับข่าวดีจากตมิสาว่า เธอตกลงยินยอมเป็นแบบขึ้นปกให้กับเขาในปักหน้าก่อนปีใหม่ สีหน้าของเขาทำให้ดารัน ผู้ช่วยมาทอมเดินมากระทบไหล่ลูกพี่แล้วกระเซา หุบยิ้มบ้างก็ได้นะฮะลูกพี่ อะไรเล่า ช่างภาพมือหนึ่งหุบยิ้ม ทว่าไม่นานก็ผิวปาก เดินไปหน้าคอมพิวเตอร์ เปิดภาพนางแบบอีกคนที่เขาเพิ่งถ่ายเสร็จมานั่งเลือกและรีทัช ดารันมองตามอย่างรู้ทัน สายตาที่ปฏิพัฒน์มองตมิสาหวานเชื่อมราวกับจะกลืนกิน คงคิดจะเคลมเองละสิท่า แต่ดูท่าสาวเจ้าจะยากกว่านางแบบคนอื่นๆ ที่ปฏิพัฒน์เคยคั่ว เพราะคงเอาเงินและชื่อเสียงเข้าล่อไม่ได้เหมือนคนอื่นๆ แต่มิสามีครบแล้วทุกอย่าง ไงพี่ สาวๆพวกนี้สวยสู้คุณนายไฮโซนั่นได้ไหม ดารันตามมานั่งข้าง ตาจับไปที่ร่างนางแบบอกบึ้มๆ น้องๆภูเขาไฟในชุดบิกินี่สีหวาน นอนทอดกายอยู่บนผืนทรายในหน้าจอ สวย แต่ไม่มีเสน่ห์เท่า สำหรับคุณตมิสาน่ะเหรอ บอกไม่ถูกว่ะ จะว่าสวยเลิศเลอกว่าคนอื่นก็ไม่ใช่ แต่มันมีเสน่ห์ไปทั้งเนื้อทั้งตัว เหมือนไฟที่คอยล่อแมลงเม่าให้บินเข้ามา ทั้งที่รู้ว่าอาจจะต้องตายเนี่ย เหมือนพี่ใช่ไหม ดารันเบะปากอย่างหมั่นไส้กับลูกพี่ที่หลับตาพริ้มเคลิ้มฝัน ยอมรับว่ะ ก็เขาสวยซะขนาดนั้น ฉันจะใช้เวลาที่ทำงานร่วมกันให้เป็นประโยชน์ที่สุด จะเอาใจยิ่งกว่าแม่บังเกิดเกล้าอีก ดูสิว่าสาวเจ้าจะไม่ใจอ่อนเลยเหรอ พนันสิบเอาหนึ่ง ดารันหัวเราะขึ้น ข้างไหนวะ พี่ไม่มีทางได้แอม ดารันว่าแล้วหลบฉากได้ทัน ก่อนที่มังเงกใหญ่ๆของคนตัวโตจะฟาดมาโดน ปฏิพัฒน์หัวเสียแล้วชี้หน้าคาดโทษ จำไว้ได้เอง ล้อเล่นนะลูกพี่ ทำเป็นขี้ใจน้อยไปได้ ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละว่าพี่เสน่ห์แรงขนาดไหน ทั้งดารานางแบบหลงคารมกันจนแทบจะตีกันตาย ดารันหันมายกยอบีบนวดเมื่อเห็นลูกพี่ใหญ่เริ่มอารมณ์เสีย ไม่ต้องมายอ แล้วนี่ให้ใครไปติดต่อไร่พระจันทร์น่ะได้หรือยัง อ๋อเรียบร้อยแล้วฮะลูกพี่ทางนั้นอนุญาตให้เราไปถ่ายภาพได้แต่เห็นว่าถ้าเราอดใจรออีกสักอาทิตย์ดอกไม้จะบานสะพรั่ง อาทิตย์หนึ่งเหรอทางเราไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหามันอยู่ที่นางแบบว่ะ กิติมศักดิ์ใครก็สั่งไม่ได้ว่างั้นเถอะ แกกล้าไหมล่ะ ปฏิพัฒน์ย้อนถามดารันส่ายหน้าดิก ขนาดคุณจี๊ดเจ้าของหนังสือยังไม่กล้าหลันเป็นใครล่ะพี่ถึงจะกล้าแม่หงเขาอยากไปวันไหนเราก็คงต้องตามใจแหละ รู้ตัวก็เลิกบ่นได้แล้วอันนี้จัดการต่อด้วย ช่างภาพหนุ่มหยัดกายลุกขึ้นยกแก้วกาแฟที่เหลือขึ้นดื่มให้หมดแล้วชี้ไปยังหน้าจอ พี่จะไปไหนล่ะ นางแบบเขารับปากแล้วก็ต้องไปคุยเรื่องคิวงานสิวะไอ้น้อง ปฏิพัฒน์ตบไหล่ลูกน้องสาวมาทอมหัวเราะในลำคอแล้วเดินผิวปากออกไป ดารันเบ้ปากตามหลังให้ตายอย่างไรคนท่าทางฉลาดอย่างตมิสาก็ไม่หลงคารมลูกพี่เธอหรอก พวกผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้เธอก็เลยเลือกจะไม่รักผู้ชาย ลมหายใจถูกผ่อนออกมาจากริมฝีปากเคลือบสีส้มอ่อนเมื่อปฏิพัฒน์เอ่ยขอตัวไปห้องน้ำภายหลังจากเขาคะยั้นคะยอขอให้เธอออกมาทานอาหารกลางวันด้วยที่จริงหากเป็นเวลาอื่นเธอก็คงปฏิเสธอย่างไม่ลังเลใจแต่เพราะวันนี้แม่อยู่บ้านเธอก็เลยยังไม่อยากทนฟังเสียงบ่น ไม่ใช่ว่าเธอไม่รักแม่ไม่ใช่ว่าเธอไม่รับรู้รับฟังปัญหาของท่าน แต่ฟังมาตั้งหลายปีแล้วเรื่องมันก็วนอยู่ที่เดิมเริ่มต้นและจบลงแบบเดิมๆจนเธอคร้านจะรับรู้รับฟัง หญิงสาวมองหลอดสีสวยในแก้วทรงสูงเพิ่งฟังสถานที่ถ่ายแบบจากปฏิพัฒน์เมื่อครู่ดีเหมือนกันเธอกำลังเบื่อบ้านปกติเที่ยวต่างประเทศนานๆลองขึ้นเหนือดูบ้าง ขอโทษนะครับที่ให้รอนาน ช่างภาพหนุ่มเดินอ้อมมานั่งตรงข้ามหญิงสาวแอบเบ้ปาก ไรที่ว่าชื่ออะไรนะคะ เธอเอ่ยถามหลังถูกจับจ้องจากคนตรงข้ามอย่างไม่รักษาท่าทีชายหนุ่มกระตือรือร้นเมื่อถูกถามเรื่องงาน ไร่พระจันทร์ครับ แปลกดีนะคะ เห็นว่าที่ไร่พระจันทร์เป็นจุดชมพระจันทร์ที่สวยและโรแมนติกที่สุดครับผมเองก็ยังไม่เคยไปแต่ลูกน้องผมที่เข้าไปติดต่อขอเข้าไปถ่ายที่ไร่บอกว่าสวยมาก คุณตมิสาจะต้องชอบแน่ครับ ค่ะ หญิงสาวตอบรับสั้นๆละความสนใจเอาไว้เพียงเท่านั้นเธอไม่ชอบเที่ยวธรรมชาติเท่าไหร่นักดูดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้าไม่เห็นจะน่ารื่นรมที่ตรงไหนแต่ก็ดีกว่าอยู่บ้านฟังพ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่ดี ทางเราจองที่พักไว้สามวันครับถ้าเกิดคุณตมิสาติดใจอยากเที่ยวเมืองเหนือต่อเจ้านายผมยินดีจ่ายค่าที่พักให้เพิ่มเติม ปฏิพัฒน์บอกคืนทว่าหญิงสาวยักไหล่เรื่องเงินไม่เคยสำคัญกับเธอมากกว่าความพอใจแต่ถึงอย่างนั้นก็ต่อรอง ขอห้องสวีทนะคะ แน่นอนครับสำหรับนางแบบกิตติมศักดิ์อย่างคุณเจ้านายผมไม่อั้นอยู่แล้ว แบบนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อยค่ะ ตมิสาระบายยิ้มน้อยๆ อาหารตรงหน้าสั่งมาหลายอย่าง ชนิดที่คนเป็นเจ้ามือ คงกระเป๋าแฟบไปนานพอดู เพราะร้านที่เลือกและอาหารที่สั่ง หญิงสาวจงใจสั่งที่แพงที่สุด แล้วไหนจะไวน์แดงขวดละหลายพันนั่นอีก เอาให้เข็ดกันไปข้าง นายคนนี้จะได้ไม่ริอาจมาจีบหงฟ้าอย่างเธอ ปฏิพัฒน์เองที่บอกขอตัวไปห้องน้ำเมื่อครู่นี้ อันที่จริงเขาแวบออกไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม มาเพิ่ม ราคาอาหารวันนี้เฉียดหมื่นหรือไม่ก็หมื่นต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เขาก็ต้องยอมลงทุน คิดจะกินหงฟ้าราคาแพง มันก็ต้องลงทุนกันหน่อย ถ้าได้มาเขาจะกินให้เปรมเลย อาหารที่นี่อร่อยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่ แน่ละ กินทีละเป็นหมื่นแบบนี้ ปีนึงเข้ามาสองสามหนได้มั้งร้านนี้ ค่ะ ตมิสายิ้มรับ แต่นั่นนิดนี่หน่อยพอเป็นพิธี ส่วนใหญ่จะละเลียดไวน์แดงขวดละหลายพันนั่นซะมากกว่า ปฏิพัฒน์เสียดายจึงฝืนกินคนเดียวสักเกือบเกลี้ยง หญิงสาวมองยิ้มยิ้มปนขบขัน ทว่าเมื่อเขาเงยหน้าจากจานอาหารขึ้นมอง เธอจึงปรับสีหน้าลงเป็นเรียบเฉยดังเดิม หลังขอตัวจากช่างภาพขี้หลีอย่างปฏิพัฒน์มาได้ เธอก็แวะเข้าห้างสรรพสินค้า ที่จริงไม่อยากซื้ออะไร เพราะที่มีอยู่ก็ไม่รู้จะหยิบฉวยใช้อะไรก่อนหลังดี เพราะมีเยอะเหลือเกิน อย่างรองเท้าแบบไหนที่ถูกใจ เธอก็มีมันทั้งเจ็ดสีเจ็ดคู่ รู้ตัวว่าซื้อหามาเกินพอดี แต่ตอนซื้อไม่ทันได้คิด เธอคิดว่าจะดูกระเป๋าคอลเลกชันมาใหม่ซะหน่อย ให้อารมณ์ดีๆ ทว่ามันกลับสะดุด เพราะใครคนหนึ่งที่เธอไม่นึกอยากพบหน้า ควงแขนมากับแม่คนนั้นด้วยท่าทางสวีทหวานมีความสุข เขมทัศน์ แน่ล่ะ เธอไม่ได้รักเขา ฉะนั้นความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความหึงหวงแน่นอน แต่เธอก็เหมือนผู้หญิงทั่วๆไป ที่คงจะไม่นึกนิยมยินดี ให้แฟนเก่าตัวเองมีความสุขน่าชื่นตาบานกับแฟนใหม่ เธอเห็นจึงคิดจะหลบไปอีกด้าน ทว่าหลบไม่ทันเสียแล้ว เมื่อเขมทัศน์เกิดตาดี เห็นเธอเข้าซะก่อน ชายหนุ่มจูงมือหญิงคนรัก ซึ่งยังเป็นคนเดิมตรงเข้ามาหาแล้วร้องทัก จัน ตอนนี้เราไม่ได้สนิทกันเหมือนเมื่อก่อน กรุณาเรียกตมิสาจะเหมาะกว่านะคะ คางมนนั้นเชิดขึ้น ไม่แม้แต่จะปลายตามองคู่ควงของอดีตคนรัก ทำให้ปิ่นอนงไม่พอใจนิดๆ รู้แบบนี้วันนั้นเธอไม่น่าช่วย จันยังไม่หายโกรธพี่เหรอ เขมทัศน์ไม่สบายใจ แม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่สาวเจ้าก็ยังทำเย็นชาห่างเหินกับเขาอยู่เช่นเดิม สำหรับเขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอแล้ว มีให้แค่ความเป็นห่วงเป็นใยแบบพี่น้อง เพราะตอนนี้เขากับปิ่นอนงก็กำลังคบหากันด้วยดี และมีแพลนจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ โกรธ นางแบบสาวขึ้นเสียงสูง สีหน้าหมิ่นแคลน มีอะไรให้ต้องโกรธ ช่างเขาเถอะค่ะพี่เขมนงหิวแล้วนะ ปิ่นอนงตัดบทชายหนุ่มหันมามองคนรักอย่างเกรงใจแต่มิสาเห็นแล้วก็ยิ่งหมั่นไส้ ไปสิคะคนของคุณเร่งละ แล้วเจอกันนะ เขมทัศน์ส่งยิ้มให้แต่หญิงสาวยิ้มเหยียด สาบานเลยว่าถ้าไม่จำเป็นเธอคงไม่ยอมเจอ ปิ่นอนงลากตัวคนรักแยกห่างออกมาไกลแล้วจึงสะบัดแขนออกห่างอย่างงอนๆตวัดสายตามองหลังตรงผึ่งผายของแม่นางแบบสาวและย่นจมูก หยิ่งจองหองผ่านมากี่ปีก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยิ่งนึกถึงวันนั้นวันที่เธอสู้อุตส่าห์เอาตัวเข้าไปช่วยเหลือมันก็ยิ่งเจ็บใจ วันนั้นหลังพาอดีตคนรักของเขมทัศน์ไปพักในห้องพักแม้ไม่ถึงขั้นเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แต่เธอก็ใจดีให้นอนบนเตียงในขณะที่เธอเสียสละเอาฟูกมานอนด้านล่างกลางดึกแม่หงฟื้นตื่นขึ้นมากลับร้องเอะอะโวยวายหาว่าเธอมอมยาคิดกรรโชกทรัพย์ เธอทำอะไรฉันน่ะบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะของฉันหายไปหรือเปล่า เจ้าตัวคนเพิ่งส่างเมา มองจับไปหาปิ่นอนงอย่างไม่ไว้ใจทำให้คนที่ถือตัวว่ามีบุญในระดับหนึ่งขุ่นเคืองถึงขนาดลุกขึ้นมาเท้าสะเอวมองกลับแล้วชี้มือไปยังกระเป๋าถือของไฮโซสาว ตรวจดูซะว่าข้าวของเธออยู่ครบไหมคนอะไรไม่รู้จักบุญคุณ แต่มิสาไม่สนใจว่าเจ้าของห้องจะพูดอะไรเธอคว้ากระเป๋าขึ้นมาดูข้าวของทุกอย่างอยู่ครบจึงกวาดสายตามองไปรอบห้องพักที่ขนาดกว้างขวางพอใช้ทว่าเธอเห็นว่ามันเล็กเท่าหยิบมือ แล้วฉันมาที่นี่ได้ยังไง ฉันพามา เห็นไหมเธอมอมยาฉันแล้วคิดจะพาฉันมารูดทรัพย์ ไฮโซสาวกล่าวหาทำให้ปิ่นอนงฉุนจัดทำดีครั้งนี้นอกจากจะไม่ได้ดีแล้วยังกลายเป็นผู้ต้องหาอีก นี่เธอจำอะไรไม่ได้จริงๆเลยเหรอฮะใช้สมองที่ยัดไว้แต่ขี้เลื่อยของเธอตรองดูสิว่า ก่อนหน้านี้เธอไปไหนกับใครแล้วกินอะไรเข้าไปบ้าง ปิ่นอนงตวาดคิ้วเรียวของคนฟังขมวดแม้จะไม่พอใจเพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครใช้ซุ้มเสียงแบบนี้กับตัวเองมาก่อนทว่าสมองยังคิดตาม ฉัน หญิงสาวครุ่นคิดคิดไม่ออกจริงๆ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะว่าเธอถูกไอ้ดารานั้นมันวางยาเลี้ยวเข้าม่านรูดเตรียมไปปู้ยี่ปู้ยำม่านรูดเหรอ คนหน้าสวยตาโตตะปบมือเข้ากับเนื้อตัวเมื่อเห็นชิ้นส่วนทุกอย่างยังเป็นปกติหน้าเผือดสีเมื่อครู่จึงค่อยซับสีเลือดขึ้นจากนั้นคอระหงจึงตั้งขึ้นเหมือนเดิมยิ่งทำให้ปิ่นอนงหมั่นไส้ เออ นี่อย่ามาทำเสียงแบบนี้ใส่ฉันนะ แม้จะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ทว่าคนอย่างตมิสาที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยลงให้ใครจึงอดไม่ได้ เธอนี่มันไม่รู้จักบุญคุณใครเลยจริงๆนะ อย่างนี้มันน่าปล่อยให้ถูกรุมโทรม ปิ่นอนงเสียงขุ่น ตมิสาได้ยินอย่างนั้นน้ำเสียงจึงอ่อนลงเล็กน้อย เธอช่วยฉันเหรอ ไม่เชิง ไม่เชิง ตมิสาขึ้นเสียงสูง แววตาที่ทอแสงอ่อนลงเมื่อครู่เจิดจรัสขึ้นมาใหม่ แล้วยังจะหาว่าฉันไม่รู้จักบุญคุณ คิดจะโมเมตีขลุ่มหรือยังไง หุบปากสวยๆของเธอแล้วฟังฉันให้จบ ที่ฉันบอกว่าไม่เชิง ก็เพราะว่าคนที่ช่วยเธอให้รอดจากการมีผัว เอ้ย สามีเป็นดารา ก็คือเพื่อนฉัน แล้วเขาก็โทรบอกฉันให้พาเธอมาที่นี่ แทนที่จะปล่อยให้นอนม่านรูดให้เป็นข่าวฉาวโฉ่ เพราะที่ผ่านมามันก็โฉ่จนไม่รู้จะโฉ่ไปทางไหนอยู่แล้ว อดไม่ไหวที่ปิ่นอนงจะประชดขึ้น เพื่อนเธอ ใครเหรอ ไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้าเธอฟื้นแล้วก็ไปซะ ปิ่นอนงบอกขึ้นอย่างเย็นชา ทำให้ริมฝีปากที่กำลังจะเอ่ยปากขอบคุณออกมาต้องหุบสนิท แล้วควานหากระเป๋าสตางค์ใบเล็กในกระเป๋าสะพาย หยิบเงินออกมาแบบไม่นับแล้ววางแปะไว้บนหัวเตียง ฝากให้เพื่อนเธอด้วย ค่าอะไร ปิ่นอนงเจ็บจี๊ดแทนคนเป็นเพื่อน ความรักความหวังดีของคณาธิปมีค่าแค่เศษเงินของตมิสา ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะสมจะได้ความรักจากใครไปเลยจริงๆ ค่าเสียเวลาของเขา ฉันไปล่ะ ตมิสาหมุนตัวออกไปจากห้องนั้นทันที ทิ้งให้เจ้าของห้องยืนตัวสั่น มือกำแน่นจนเส้นเลือดเต้นระลิก เธอจะพยายามอย่างสุดความสามารถให้คณาธิปตัดใจจากแม่นี่ซะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สามค่ะ เรื่องนี้มีจำหน่ายที่เว็บ เมปมาร์เก็ต นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ